นะ
มึงพูด
โอ้
อุ้ย
มึงขอไปเถอะพอ
what the fuck
พอสถานการณ์จริงคอยดู
มึงจะทำทำหาอะไรนี่ฮะ
กูไม่
ใครพี่บอลเหรอ
จัดการแม่งก่อนอืมแม่งหมั่นไส้อืมหลายรอบแล้วอีห่า
หัวใครวะ
เหตุการณ์ชุลมุน
คือโดนทุกอย่างอะ
หัวใครวะ
อืม
หัวใครวะ
มึงคิดว่ามึงเป็นใครฮะ
ไม่ไม่ใช่กู
คิดว่าใคร
กูอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ไหว
รอบนี้จะตายด้วยกันอีกไหม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเออ
โอ้ยโอ้
ระวังถอยเลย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 
ย ใส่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 
พี่พี่พี่ปะทูถอยถอยเลยให้เขาเอาออกไปตรงนี้
ใส่เอาอย่าพึ่ง
ว้าว เท่าไหร่น่ะ
โอ้
กู กูจะเอาใส่รถน้องก็บอกให้มึงถอยมึงก็ถอย กูก็พยายามใส่รถ
อ่าถูกอันนี้ถูกถอยไป
เอารถมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอีกรอบ <laughs> มาใคร
ไอ้เหี้ย แม่งอีกแล้วเหรอเออโอเคมา
เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
พี่พี่พี่ระวังนะระวัง
โอ้ยเชี่ย พี่โทษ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 
เฮ้ยคนไอตัวลักพาตัวหรือเปล่าประตูประตู
อืมทำน้องมึงทำน้อง
ไอตัวลักพาตัวหรือเปล่าเห็นควันควัน
อยู่ไหน
ไม่รู้เห็นควันควันเมื่อกี้
รถอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
มองเลยฮะเดี๋ยวหนูดูหลังให้
เหมือนมันจะพัดกูนะ
อะไรมา
ตัวพัดลมอ่ะตัวเป่า
ไอ้พัดลมนี่เราข้ามได้ปะ
ได้ตายง่ายด้วย
ไอ้ที่สีขาวๆเป็นพัดลมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นเก็บไว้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 
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ตัวนี้ไม่เอา หวานหวานวิ่ง
ทำไมตามกูอ่ะ
หวานหวานวิ่งว้าว ว้าว โอ้โอ้ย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 เข้าไปในตู้ไฟ หลบหลบหลบ โอ้ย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 เออ
เอ้าตายได้ไงอ่ะ
ตายหมด
คันเห็นว่าพี่หวาน
ตายซ้ำตายซากจริงๆเลย
ลงลงลง
ขอขอขอคนละจึ๊กหน่อยดิประทูแล้วเตียง
ตู้ขอขอหน่อยดิ
เออ
หายมาดีเลือดกูเยอะ
แบ่ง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 
กูขอสอง
หนูหนูขอด้วยดี
โอเค
เออแบ่ง
เออหันมาหันมาหันมา แล้วไปอยู่กันยังไงวะน่ะ
ไม่พี่คือหนูอยู่หัวมุมเสร็จปุ๊บมันมีคนวิ่งมาแล้วพอหนูอยู่หัวมุมพอปุ๊บหนูเห็นพี่หวาน
แตกยกตีเลย
วิ่งหนี
เด้งออกมาจากเตาผิง
รอบหน้าพี่จะเปลี่ยนสีไหมสีพี่มันดูออกง่ายเกินไป
มีปะ
น้องก็ระบุตัวเลยว่าน้องก็ระบุตัวเลยว่า
ใช่เหรอแต่นะ
นี่ไง
พี่บอลมายกหน่อยจบจบมาช่วยหน่อย
ตรงไปตรงไป
เอา
สติงอันเดียวมัน สติงมันไม่ไหว
ยกได้ยกเลย
มันไม่ไหว
เป็นกำลังใจให้ไหวเอ้ยอย่าเพิ่งเอารถเข็นเข้าเอาของใหญ่เข้าได้ป่ะอันเนี้ย
ไม่ไหวโว้ย ช่วยช่วยช่วยก่อน
พี่เอาพี่เอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เอาไปไว้ก่อน
พี่พี่เอาไป มาแล้วช่วยกันยกสามคนไหม
ใช่สเต็งพี่กินไปอันเดียวพี่บอกพี่กินไปอันเดียวทำไมไม่มีใครเชื่อวะเนี่ย
หนูไม่มีสเตนพี่
พี่กินอันเดียวจริงๆโอ้ยเออมันต้องมีคน
เข้าเลยเข้าเลย
อุ้ยครั้งนี้เรายกเปียโนได้โดยที่แบบไม่เสียหายเยอะอะ
มันต้องมีไอ้นี่เว้ยมันต้องมีคนร้ายเว้ย
หลบออกมาออกมา
ที่แบบ
นั่นแหละ
ไม่ยอมรับอะว่าว่ากินไปอะมันไม่ใช่พี่จริงๆนะ
หนูก็ไม่รู้ใครกินเหมือนกันจริงๆพี่ไปเร็ว
เนี่ยคนร้ายเนี่ย อยู่ในหมู่พวกเรานี่แหละ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
หวาน
โอเค
แม่งนะแต่นี่ยุ่งยากเลยนะ
ทางนู้นของใหญ่เยอะมากเลยอะ
มันต้องมีคนร้ายเว้ยตอน
โอ
ตอน้เนี้ยใครมันต้องมี
เอ แม่งโคตรเทพแบบพี่อ่ะ
ถุงใหญ่อีกแล้วอ่ะถุงใหญ่อีกแล้วอ่ะถุงใหญ่
พี่ไม่ได้ทำ
พี่พี่ไอตัวไอตัวตัวตัวที่มันเป็นฟางฟันฟันอ่ะ
เฮ้ยหลบหลบ
เออไอ หลบหลบหลบ
เข้าไปเข้าไป
ไอตัวนี้อันตรายหลบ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 
มีอะไรฆ่ามันไหม บอด
อืมมันมันอย่าให้มันเห็นถ้าไม่เห็นมันจะปัด เดี๋ยว อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นต้องให้มันเดินมาเหยียบเอง อ้าว
ล่อมาดิ
อ้าวแล้วมันไปเลยน่ะ เฮ้ยโย
มันมีของใหญ่ตัวนี้
บร ลบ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 
มันมาแล้วมาแล้ว
ลบลบลบทุกคนหลบทุกคนหลบก่อน
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยมันโดนน้อง
มาดูแล้วเหรอ
ไม่โดนน้องเนี่ย
ไม่โดนอะไรไง
โอ้
ฮัลโหลดึงออกหน่อย
พี่มันมามัน
มัน
โอ้
มามัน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 มา
มันมามันมามันมา มันมาหลบหลบหลบแล้วไปโดน
กูกูไปนี่นะ
ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย
อาวุธเดียวของพวกเรา
พี่พยายามอยู่เมื่อกี้โทษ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 
แล้วมันไปโดนน้องได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นใคร
ไม่หลบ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  มันโดนน้องได้ไงอ่ะ
เออน้องเหยียบนิดนึง
โอเค
ตอนที่กลับมา
อ่าอย่าไปหนึ่งแล้วมันคืออาวุธสุดท้ายของเราเลยป่ะอ่ะมีอะไรป่ะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหลอกล่อก็ได้
ต้องไปละ
เออแล้วของ
จุดอีกจุดขายน่าจะอยู่ฝั่งนี้
ไว้เดี๋ยวพี่ไปหาก่อนนะ โย
ไอ้พัดลมไอ้พัดลมหลบหลบไอ้พัดลมไอ้พัดลม
ว้าว ว้าวว้าวมันอยู่ห้องนู่น มันอยู่ห้องนู่นเอาเข้าไปเลย
เอาไปขายไปขายไปขาย
ลบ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 
เออขายขายแล้ว
ลบลบกันลบกันลบกัน
เราจะได้กลับเราจะได้กลับ
ไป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  go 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 เฮ้ย
มันกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอา
อุ้ย
เอ้ยกูโดนบวงมัน
วิ่งวิ่งเลยวิ่งมา ไปไปเรา
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนบวงมันแล้วกูรอด
พี่ stamina
กูรอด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 แล้วกูลง
เฮ้ยพี่พี่หนูไม่มี stamina หนูไม่มี stamina
เดินเดินเดินมาเดินมาด้วยกันใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดินมาด้วยกันเดินมาด้วย
ไม่มีใครมี
เดินมาด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอให้เดินมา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 ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เดินมาเดินมาเดินนะเดินนะเดินนะเดินเดินเดินเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา
นี่กูมึงเห็นกูกระโดดหรือไง
เลี้ยวขวาไม่ กูบอกน้องไอ้สัตว์ ลบลบกลับกลับ ก่อนกลับ ลบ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 โอเคมันไล่พี่ไปเลยน้องไปเลยไปเลย พี่เอง พี่เองโว้ย อ๋อ
มันเกิดใหม่อยู่แล้วแหละไม่เป็นไร
ฮัลโหล ฮัลโหล